ตกกระเทินว่าได้มาเกี่ยวสิอมเอามาเป็นคู่ แม่นเจ้ามีหมื่นชู้โตข้อยสิญาดเอา ตกกระเทินว่าได้กำแขนแล้วบ่มีวางให้คนอื่น มีตั้งแต่สิทื่นดึงเจ้าเข้าใส่เพา ตกกระเทินว่าได้ตำแจ่วแล้ว สิตำให้มันแหลก คันแม่นสากบ่เหี้ยนสุดด้ามแม่นบ่เซา ตกกระเทินว่าได้มานำแล้วบ่คืนเมือให้แม่ด่า คันแม่นเจ้าปล่อยถิ้มตัวข้อยส่วนสิตาย ตกกระเทินว่าได้เดินมาแล้ว สิเดินให้มันฮอด คันแม่นมาฮอดแล้วแนวอยากหากสิเห็น ตกกระเทินว่าได้ลงแลแล้ว สิเหลียวดูเบิดซุบ่อน แข้งฮอดหน้าขาฮอดก้น ตัวข้อยสิเบิ่งเอา ตกกระเทินว่าได้มาฮอดแล้วสิขอฝากพระไตรมิตร พันธนังติดหมื่นปีบ่ไลเจ้า ว่าสิเอาใจข้องหมายตายเกิดร่วม บ่ให้ละขาดแคล้ว สิหมายมั่นบ่อนหมอนหล้าเอ๋ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ ซึ่งผญาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นี้เป็นผญาเกี้ยวพาราสีนะครับ ความหมายผญาบทแรกตกลงว่าจะพูดจาฝากรักก็จะหวัง เอาเธอมาเป็นคู่แม้จะมีชายอื่นหมื่นแสน ไม่แคลนคาย แม้จะตายใจปักมั่นนั้นคือเธอจะขอแย่งชิงมาให้ได้ ประมาณนั้นนะครับ บทต่อไปตกลงว่าจะดูแล้วนะครับ มันก็ต้องดูให้ตลอดแข้งขาหน้าตาก้นจนหมดทุกอย่างเพราะใจหมายเธอเป็นคู่นะครับ ซึ่งความหมายก็จะประมาณนี้ ซึ่งเป็นบทที่นะครับฝ่ายชายเมื่อมาหาก็จะดูคำว่าดูก็หมายความว่าดูกิริยาอาการดูท่าทางความเหมาะสมกลมเกลียว ว่าจะสามารถเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ไหมถ้าไปอยู่ด้วยกันจะวิวัฒน์พัฒนาในคู่ในชีวิตครอบครัวได้หรือเปล่า ถ้าจะกลับไปมือเปล่าก็คงไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวแม่จะว่าให้ว่ามาเสียเวลา เพราะฉะนั้นก็ต้องพาเธอไปให้แม่ดูให้ได้ แต่ในที่นี้คือฉันขอดูก่อนว่าเธอเป็นอย่างไร ความหมายก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟัง